สวัสดีค่ะ พบกับเปิ้ลอีกแล้วนะคะ ในช่องมิตซูออนไลน์นะคะ วันนี้นะคะเปิ้ลพาทุกคนนะคะ มาดูกับเจ้านี่นะคะ ตัวนี้นะคะเป็นมิราจ Ralliart นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ เพิ่มอีก เจ็ดพัน เท่านั้นค่ะ นี่ค่ะ เรามาดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าเราแต่งอะไรไปให้ลูกค้าบ้างนะคะ ตัวนี้นะคะ ด้านหน้านะคะ ตรงกระจังหน้านะคะ จะเป็นอ่าสีดำตัดแดงอย่างนี้นะคะ จะเป็นดำเงาตัดแดงนะคะ อันนี้ก็คือมีมาให้กับตัวรถเลยนะคะ แล้วตรงนี้นะคะ Dynamic Shield ตรงนี้จะ wrap ให้ลูกค้านะคะ เป็นสีดำเงานะคะ ตรงนี้จะ wrap ให้ลูกค้าเลยค่ะ ก็จะออกมาก็จะดูซิ่งกว่านี้นะคะ จะเป็นทรงซิ่งไปเลยนะคะ แล้วก็จะเป็นไฟตัดหมอกนะคะ อันนี้เราติดเพิ่มตัวไฟตัดหมอกนี้ให้ลูกค้าด้วย รอๆไปเลยค่ะ นี่เลย แล้วเดี๋ยวเปิ้ลพาเพื่อนๆนะคะ มาดูกันดีกว่าค่ะว่าตัวนี้นะคะ มีอะไรอีกบ้างสำหรับตัว Ralli Art นะคะ ตัวด้านข้างนะคะ ซุ้มล้อตรงนี้นะคะ ก็มีมาให้กับตัวรถเลยนะคะ มีพร้อมมาเลย นี่หล่อๆเลยค่ะ เป็น Ralliart จะมีตัวหนังสือบอกนะคะ แล้วก็จะมีผ้ายางกันโคลนตรงนี้ด้วยนะคะ นี่ เป็นผ้ายางกันโคลนให้นะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันต่อดีกว่าค่ะว่า ด้านในสำหรับตัวรถมิราจคันนี้เราแต่งอะไรให้ลูกค้านะคะ มาดูกันเลยค่ะ อย่างแรกเลยนะคะ ก็คือแผงประตูนะคะ ก็คืออันนี้จะเป็นแผงประตูหนังสีแดงเลยนะคะ เข้ากับเบาะหนังที่เป็นสีแดงแบบนี้มากเลยค่ะ ดูพรีเมียมค่ะ ดูแพงมากเลยนะคะสำหรับเบาะอันนี้จะเป็นเบาะแบบใหม่นะคะ ที่เราทำกันมานะคะนี่ แล้วก็จะมีพรมนะคะ เป็นพรมขนาดเป็นพรม หกดี นะคะ สวยๆเลยค่ะ มีหลายแบบให้ลูกค้าเลือกเลยนะคะ ด้านในที่เราติดตั้งให้ลูกค้าเพิ่มนะคะ ก็จะมีตัวกล้องนะคะ นี่จะเป็นกล้องบันทึกหน้านะคะ แล้วก็จะมีหน้าจอนะคะสำหรับกะระยะนะคะ นี่ค่ะตรงนี้นะ นี่แล้วก็พวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยก็จะมีนี่ค่ะ ปุ่มรับสายวางสายนะคะ แล้วก็ปุ่มที่ใช้เล่นตรงหน้าจอนะคะนี่อันนี้หน้าจอนะคะหน้าจอหน้าจอของมิราจจะเป็นแบบนี้นะคะ นี่อันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นไงคะสวยๆเลยค่ะ ข้างล่างนี้นะคะ เราก็จะติดเป็น scuff plate ให้นะคะ เพื่อกันรอยนะคะ ให้รถไม่มีรอยนะคะ เวลาขึ้นลงนะคะนี่สวยๆไปเลยค่ะสำหรับมิราจคันนี้ ส่วนตัวนี้นะคะ เราติดตัวเบ้ามือให้ด้วยนะคะ นี่ตัวครอบตัวเปิดนะคะครอบเปิดประตูกับเบ้ารองมือนะคะ เพื่อกันรอยนะคะ แล้วก็ติดตัวกันสาดนะคะ ข้างบนอันนี้นะคะ ก็จะเป็นหลังคาดำนะคะ มากับตัวรถเลยนะคะ แล้วก็ตัวครีบฉลามนะคะ เป็นเสาอากาศครีบฉลาม อันนี้ก็จะออกเป็นแบบซิ่งๆนะคะ แล้วก็ตัวสปอยเลอร์นะคะ สปอยเลอร์อันนี้ก็จะเป็นสปอยเลอร์สีดำนะ ค่ะ ซึ่งมากับตัวรถเลยนี่ค่ะ เป็นไงคะหล่อๆเลยใช่ไหมคะเดี๋ยวเปิ้ลเปิดด้านหลังให้ดูนะคะ ว่าตัวด้านหลังของมิราจเป็นยังไงกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่า นี่ นี่ค่ะ ข้างในเราก็จะติดเป็นโพม หกดี ให้นะคะ แล้วก็จะมีแถมให้อีกให้ลูกค้าอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวนี้เลยค่ะ ถาดรองข้างหลังตรงนี้นะคะ นี่เลยให้ลูกค้าไปเลยค่ะ ให้ครบให้จบให้เต็มจริง ๆ ค่ะสำหรับคันนี้ เพิ่มให้ลูกค้าด้วยนะคะ ก็คือตัวกะระยะนะคะ ก็คือตัวเซ็นเซอร์ ระยะบอกนะคะ ก็จะไปขึ้นที่หน้าจอด้านหน้ารถนะคะนี่แล้วก็จะมีกล้องให้ด้วยนะคะ เราแถมเป็นกล้องบันทึกหลังรถให้ลูกค้าด้วยนะคะ เพื่อความปลอดภัยของการขับขี่มากขึ้นนะคะ นี่ค่ะ ถ้าลูกค้านะคะท่านใดนะคะ สนใจนะคะสามารถทักเข้ามาหาเปิ้ลได้นะคะ ที่ลิงก์ ไลน์แอดด้านล่างนะคะ หรือเข้ามาพูดคุยมาสอบถามเปิ้ลได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นทางช่องทางเพจ Facebook นะคะ ชื่อช่องว่ามิตซูออนไลน์หรือ YouTube นะคะ ก็ชื่อช่องว่ามิตซูออนไลน์เหมือนกันเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ